เบ็ดขั้นบางคนก็ใส่ดี ลงไปเลย สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย ใส่เบ็ดรอบมือน้ำโอ้น้ำเลิกเด้พี่น้องประมาณ40 ถึง 50 เซน สูบออกจากหน้าทางหน้าแม่น้องไอ้นี่ลงมา บ้านเขารอนฝนตกมาโอ้ยว่ามันยังเป็นยังมือนั้น ลงหอดบึกเห็บ ให้เราโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กว่าสังสีสีหัว มื้อนี้บืนไกลเด้อพี่น้อง มือกล่องบ่ปากบ่ติง น้องไผ่ครับ น้องไผ่ลูกน้ำสา เมตู่ติดธุระเลยให้น้องไผ่มามื้อนี้ว่าใส่เบ็ด กับน้องไผ่ครับ เนี่ยน้องไผ่เวลาใส่ปักเงียให้ปักแบบนี้ เวลาปักเบ็ดปักเงีย แต่ว่าคันเบ็ดกบก็ดีปักจังซี่ก็ได้แต่ว่าต้องยับลงมาอีกประมาณจักเส้นหนึ่ง นี่ใส่เบ็ดปลาใส่แบบนี้ เฮาย่ำนี่มั่นใจเลยว่า แต่ว่ามื้อนี้ก็สิสำเร็จหรือว่าไป มื้อนี้สำเร็จหรอกว่ามันอันนั้นมันอัน ไปเคียงน้อยหลายไปเคียงปลาน้อยหลาย ใส่เพิ่งพ่อได้อยู่ได้กินข้าวลูกข้าวหลานหาใส่เบ็ดพี่น้อง ไปย่ำใส่เราตีนผู้แท้เด้อน้องไฟย่ำใส่เบ็ดนี่อย่าใส่โยนออกไปไกลๆเพราะว่าปลาดุกปลาคอปลาเข็งปลา ไหลเอียนก็ได้ มันสิมาหากินเราตีนผู้แท้นี่ล่ะเอาสิเด้อพี่น้องจังหน่อยเดี๋ยวพี่รุ่นใส่ข้าวกัน ยังสิพายามจักรอบก่อนคำมันหาเทียมมันคำก่อน เบ็ดก็บ่หลายนะครับ60-70 คันนี่ล่ะ บ่โดนเดี๋ยวก็ เลี้ยวดอก ให้น้องไฟใส่ซอยอยู่ เจ้าว่าให้น้องไฟลงไปพูดอ่ะ มันลากไปไกลถือบัว ถือว่าบ่ละโอ้มันเกี่ยวกว่าหยะ อ้าววิน นี่ของแท้หนึ่งนี่ ติ๊ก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 นี่นั่นนั่นนั่น นี่ ไปเข็งหนึ่งตัวหนึ่งเตรียมเอานะเราลงวังเก่าหรอบักละ อึ๊บ สิปิ่งนี่แรงดอก
สวัสดีครับน้องไอครับ
หนึ่งตัวหนึ่งเตรียมเลย เอาน้องไผ่เอานั่นมาใส่บักละนั่นเอาบัวนั่นมาใส่ ปักเลิกบ่ไอ้
เลิกได้นะ
น้องไอ้ ปลดก่อน ไอ้ เอาไป ไอ้ดึงลงไปลึกแต่ นี่ยังบ่ โอ้ไปเข็งอีก โอ้ย เอาละคือเร็วเอาละ ไปเข็งกันใหญ่เร็วอยู่ นี่มันตัวนี้หอมๆแก้วก็เสียบอยู่ดิ เราไปปิ้งใส่เกียร์ที่อกๆเห็นปะ เอาไปพักขึ้นก่อน ได้ที่สามมา โอ้ยก็ถือจะไปเข็งเดี๋ยวมันนี่ไหม เอาถุงมือไว้เอาไว้ถุงมือ เอาถุงมือเหนียว ไม่ได้ปลดไง เอา มาเงี้ยมาลุงใส่ เอา คือหาวไปเข็งนี่ ปิ้งแรงเลยตัว ใส่ถุงมือใส่ถุงมือผู้ปลดปลามันจึงบ่ ปักมือเฮา สามตัวแล้ว ถือคือเว้นเดี๋ยวเนาะมันนี่เนาะ คือมัน นี่เห็นผู้เบาไผ่บ่ ผู้เบาไผ่ผู้เบาไอ้นี่ถือจะไปเข็งอยู่อีก เอาใส่ถุงมือไว้ แม่มันคือนางคุ้น
เรื่องกอหยาม
แม่นอยู่บ่ ยังไอ้ นี่ปลาไหลบ่ไอ้ ไปยังไง ตึกตักตึกตักอยู่
ว่าเป็นปลาไหลเด้อ วินดิ
เขาเหี่ยวอยู่ดิ เงินวินแล้ว
วิน
วินติ
วินเนาะ
โอ้ยว่าดินบ่แป๊บอยู่ไหม ปาดพุ่น ลากลงไปกลางกันน่านพี่น้องเอ้ยผู้บ่โพด ตึกตึกตึกตักบ่เขาไปค่อยๆนี่บ่อย
มุดละมั้ง
หึ โอ้ปลาเข็ง โอ้ยมักแต่ผู้เบาบ่ปลาเข็งมื้อนี้แหมโพดโพโลพนักงานอีหลีเลยเนาะ ฮะ ไอทีซีแล้ว ค่อยปลดค่อยปลดระวังมันสินั่น มันสิบากปากมือ สองอันเฮาคือยังลงไปอยู่เลือกแต่พุ่น ขาวจนพรอยู่พุ่น ไปภาพสองเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาเด้อเบิ่งดูไอ้นี่อันนึงอยู่ลอกอเขานี่ แล้วลาลงไปเบิ่ง ไปรุ่นขั้นตอนรองเท้า นี่เดี๋ยวว่าถือไปเข็งอีกเด้อ โอ้โหนั่นตึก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 อยู่ไอ้พุ่นไกลๆพุ่น มีหยังบ่ อ้าว อีกแล้วไปเข็ง อ๋อ ไล่ที่หา ตัวลงไปเอาพุ่นเลยไป ไกลๆพุ่นอยู่ไกลๆพุ่น ลากลงไปกลางกันหน้าเดียนเดียเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปูน เป็นปลานิ่นใหญ่คือปลาคอใหญ่ค่อยๆเด้ออย่าสยกค่อยๆลากมากกันมันตัวใหญ่ ตึกบ่ ไปยัง หืเอาลากมาลากมา ค่อยๆค่อยๆ ขึ้นมาหอดฟังแล้วมันไปเข็งบ่ได้เด้ ไปยังไง
ปลาดุกบ่
เอาห่วย บอดสีบ่คนนี่มาลากขึ้นมา ปลาตัว นี่ ที่เด็ดพี่น้อง โอ้ หาน้ำผู้เบาสิแก่เรื่องงาน ฮะ
ปลาดุกไง
นี่ โอ้เลี้ยงลำเลยพี่น้องนี่ โอ้มัน ถือแต่ไปเข็งอยู่บ่ไหวเด้เนาะไปเนาะ อดเอาน้องไอ้ปลดกัน เช็คดู วินเนาะล็อกนี่ ที่ว่าหาโตหกโตที่ว่าหมันเราได้ห้องนี่ ปิ่งกินแรงเนาะน้องไผ่ แซ่บๆว่ามันใครอยู่ที่หิวมานี่มันแซ่บเบิดเลย บรรยากาศปันห้อง หลอบคำข้อเลี้ยงครับมอมแมมมอมแมมมอมแมมเสียงเขียดแก้หน้าน้อยห้องน้ำทาหน้าในไหล เอาลองไอ้ใส่เงี้ยเข้ากัน ถ่ายทอดถ่ายทำบรรยากาศตอนก็แรกให้พี่น้องเขาได้เบิ่งผู้ทำงานอยู่ ไกลหรือว่าผู้ เหตุงาน จากบ้านจากเมืองไปอยู่ไกลๆครับหรือว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองหน้าก็ดี บรรยากาศบ้านเฮาจังซี่แหละครับช่วงนี้ ทางขวามือเลี้ยวเห็นอยู่นี่ก็หน้าแม่น้องไอ้ สูบน้ำออก ทางนี้มันหน้าไปรุ่นครับนี่น้ำเต็มกันน้ำหมอกกอกอยู่นี่ เอาอะไรก็มือแรงหมดเลยครับ หาเทียมีขี่เดือนนี้มีเงี้ยสิพาพี่พาน้องมายามอีกรอบนึง แรกนี่ก็ถือว่าได้หลายตัวเติบอยู่ได้5 โต6 โตอยู่ พอกันเขาแรกอีกรอบนึงครับรอบปุละกินเขาแรงเขาปลาหน้าน้ำแล้วจึงมายามน้ำกันครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องเช้าแดดเสียมเต็มมื้อนี้ฝนตกคักๆแล้วเช้านี้แดดออก เมื่อคืนบ่ได้มายามครับเมื่อคืนบ่ได้มายามมันขี่เดียนบ่มีหาขี่เดียนบ่ได้ก็เลยบ่มายามแต่ยาม ทีเดียวตอนเช้าพุ่นแล้วน้องไผเฮาสะดอกเอาลุ้นน้ำกันครับ สิมานบ่มานสิได้หมกได้อ้อมสิปิ้งได้แก้วบ่มื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ถือว่าได้หลายตัวเติบครับ ไปถ่ายอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพอดีนั่นก็เลยว่าโอ้บ่ทันเฮ็ดกินดอกสะดอก ลุ้นน้ำกันครับยาวๆเช้านี้ หลังเดือดแห้งมันคือยุบยับนี่ โอ้ ปลาลูกคอกน้อย โอ้บนเนียน มัน ไม่ยังหรอ เฮ้ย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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ขอโทษหลังเหล็กแหกมันไหม มามามา มามา มา โอ้ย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  นี่พี่น้อง ขอโทษหลังเหล็กแหกหมันก็คือหมันเดี๋ยวน้องไฟ ประเดิมด้วยต้นนี้ อ้าวหนึ่งตัวหนึ่งเตี้ยมพี่น้อง นี่ หนึ่งตัวหนึ่งเตี้ยม โอ้ยกูห้องบ่เดียว เราใส่ห้องเอาหนีเลยติ เอานี่เนาะ โอ้ต้องเอาใส่ในนี่ไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิหลุด ฮะ เบ็ดในเฮืองกันนี่หลังนี่ โอ้แต่มีตู้กูบ่เบิด อันนั้นยังได้หลากไปอยู่พุ่น หลากลงกันหน้าอีกน้ำบ่มันตื้นๆโอ้ยต้องมาจะเปียกต้องมาจะเปียกก็เศร้าเถอะเนาะ เปียกก็เศร้าเถอะเนาะ หลากลงกันหน้าขาวจากฟากเลยทางพุ่น นี่ยังบ่ โอ้ยแนวถูก หน่อยๆยังสี่ก็ลากไปได้เสย โอ้ไปเก่งหน่อยเอ้า ไล่ที่สอง ปลาไหลหน่อยพี่น้อง เกียดจริงนิ่งเอ้า ไล่ที่สามแล้ว พี่น้อง เจ้าเรียกว่ามาอยู่ร่วมกันเสืออยู่ มันมาแต่ไกลๆบุญเด่นนี่ ไปนี่ล่ะ เอา หลุดซ้ำ โอ้ย ปลาดุกเลี้ยวหันนี่บุบบุบหนึ่ง อ๋อบ่เป็นหยัง ไปเข่งหน่อยพี่น้องเอ้ยเหยียดจริงนิ่ง อ๋อ คือสีเกี่ยวๆนี่ ถือยังบ่หรอ ไปหลา ปลาไหล ไล่ที่สองพี่น้องปลาไหล เหยียดจริงนิ่ง โอ้โหมันหลากลงมาพี่แม่น้องไฟ เดี๋ยว เกี่ยวอยู่พี่ นี่ตัวแท้ไฟ นั่น ตีงอยู่ ตีงอยู่ ปลาอย่างน้อนี่เนาะ เบิ่งรุ่นเกวียงน้อยกันนะโอ้ปลาคอปลาคอ มามา ปลาคอมันลากไปบักไก่ยิงเนาะ โอ้ลอยตาเนี่ยเด้อพี่น้อง เอาละ เอา ไปถอยขึ้นไป ปลาคอไล่ที่สองแล้วนี่ พ่อปนพ่อเกี่ยวพอดีพ่องามๆเอา นี่ว่ามันนะฮะ ว่าละมันแต่ไปขิง มันนี่มันปลาคอ หุบ ปลาคอ ปลาคอสอง ปลาเข็งสองปลาไหลสองเอา งวดนี้มา หุบสีคือแล้ว มันมาแต่ยังไงสองอันร่วมกันเลยนี่ โอ้ไม่เกี่ยวกันสองอันเลยว่าไฟเนาะ จึงงึดแท้ เดี๋ยวว่ามีหอดสองตัวเด้อ เอา โอ้ปลาดุกไงพี่น้อง ไปไปปลาไป อึ๊บ โอ้ ร่างการงานสั่งเลยปลาดุกไงไหม พูดอ่ะ มาร่วมน้ำกันสองอันป้าตัว ผู้โพดเนี่ยอยู่ฟ้าศอกนะ เป็นครูเลยเหรอ ปลาดุกไล่ที่ใดแล้วไล่แรกดิ เอา ไป เดี๋ยวว่ามาดึงมาร่วมกันเนาะ เกี่ยวก็ความอุ้มเถอะ มันอย่างน้อยนี่เนาะ โอ้ ของดีพี่น้อง ปลาไหล เกี่ยวคอลุมอุ้ม มาน้ำน้องไผ่นี่บ่มือนี้แม่กับน้องไอ้ไหมมือนี้น้องไอ้ว่าเรื่อยออกมาน้ำมู มีปวดอยู่ที่หน้าพุ่นละห้อง อ๋อไล่ที่สามครับปลาไหล พุ่นพี่น้องงูหนึ่ง มันดึงลากลงไป ไว้กลางกันหน้าพุ่น ปาดโถ เดี๋ยวถอดรองเท้าบูทดีกว่าลงไป พาพี่พาน้องลงไปหลุนน้ำกันพูนอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง โอ้ยรองเท้าบูทกับติดตมพี่น้องเอ้ย ไป ลากไปห้าม30 เมตรต้น โอ้ ปาดโถ โถโถโถ ก็มันแจ้งนกแจ้งหนูมันเราขามกูแท้ตัวนี้ เพื่อ ลากมาไกลคักแท้ ปาดโถ มีหยังบ่ล่ะนี่ เอาแล้วเอาแล้ว ลากขึ้นฟังอย่างเดียวเลย ลากขึ้นฟังอย่างเดียวเลยปลาอย่างล่ะ โอ้ ปลาเข็งไงลงไป ตัว ปลามาลากมาไกลกันแก เฮ้ย สุดแม่ลงไฟยืนทีรีอยู่นี่ โอ้แสง ตกไงลากไปไกลหนึ่งไฟ เสียแค่เสาเนาะมือนี้เนาะ เอาแล้ว เฮ้ยมึงดู ถือเลย คนถึงสูง <laughs> เอา ไล่ที่3เมนที่4นี่เราไปเข่งเอา ใส่คู่เรียบละ ไปดูดน้ำกันครับ พุ่นอยู่ในน้ำพุ่น สองอัน พุ่นหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่น โอ้ มันย่ำหนาวนี่มันตกไกลตัวนี้ อันนี้วินน้องไผ่ อันนี้วินปาด น้ำมัน บ่ต่ำกว่า60 เซนแหละครับนี่ ล็อกนี่ มีหยังบ่นี่ เฮ้ยเฮ้ย ลากมาไกลครับแก โอ้ยสิเป็นไปเข็งหน่อยได้นี่โอ้ยสำนีก็ลากมาเป็น ว่าปกไกลหนึ่ง ผุนแม่น้องไผ่ผุนแม่จุแกผุนแม่ทางกกไม้ผุนแม่ ไปเข็งหน่อยไผ่ พ่อปิ่งพ่อแก้วดีๆเนี่ยบอกละ เฮ้ยลากว่าปกไกลกับมันย่ำหนาวนี่มันสารสิทธิ์เด้นี่ เฮ้ย เจะได้เป็นสั่น อันนึงอันนึงวินอันนึงอันนึงได้อยู่ ลากมาว่าปกไกลหนึ่ง เดี๋ยวนี้หลาเอ้ย ปล่อยหัวลงมาน้ำ วินโอ้มันคือ โอ้พี่น้องเลย ไปเก่ง เอา ไปแสบเบิดนี่แหละย่ำ สุดท้าย แล้วถือบ่ถือพี่น้องขั้นสุดท้าย วิน ไปสรุปให้พี่น้องเขาเบิ่ง สุดท้ายท้ายสุด ถือว่าหมานอยู่ครับนี่ รอบเช้าก็ถือว่าคักอยู่โอ้โหโอ้โห ฟองอยู่ในคุ โอ้ โอ้ปลาคอหูรุดเลยดิไฟ เอาอย่าดินอย่าดินแห้งอย่าดินแห้งนี่ครับผลงาน ถือว่าได้หลายเติบครับเมื่อคืนก็เมื่อวานนี่ก็ได้หลายเติบ มื้อนี้ก็หึงจังเขาก็เก่าหมานครับ หลุดพอดี ปลาดุกไง เอ้ยแม่นบ่ล่ะ บ่หลุดยังคือเขาจะได้ขอบคุณแฟนคลับสมองสมบัติครับที่ติดตามเจ้านี้มื้อนี้พยรุ่นครับน้องไผ่ น้องไผ่บ่ได้มาครับ สวัสดีครับ